มื้อนี้พ่อครัวเฮานำเข้าจากอุบล คนเก่า
ลาบก้อยลอยเลือดน้ำสมทง
หากใครได้เบิ่งคลิปที่แล้วสิจำหน้าเราได้
เอ็นแก้ว เอ็นแก้วเด้อพี่น้องเอ็นแก้ว
ครัวเขาครัวไหมครับครัวสดๆเลย มื้อนี้
คือว่า ขี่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 หัว การกิน โยนอะไร
กินรถไม่เงินกูดอก
เออ
Hmm, let's see.
เห็นแก้วครับ รอเวลาเปื่อย รอเวลาเปื่อย อ่า
สวัสดีครับ มาพอกับกินไปเรื่อยๆอีกครับ อีกช็อตหนึ่ง
อี พี สามครับ อี พีสาม
โดนโดนแล้ว อี พี สาม บ่ได้พอกัน มันก็บ่มีหยังมากมายครับ นี่
มื่อนี้
มื้อนี้มี ต้มเอ็นแก้วอืมต้มเอ็นแก้วนี่ครับ
อืม พลอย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 
ต้มอาจสิบ่เปื่อยปานใดครับประมาณสองชั่วโมงนี่แหละใช้เวลา
บอกไฟว่าหันบอกไฟ
มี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 อันนี้นำ เอ่อ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งบ้านเฮานะไทยอุบลเด้อกับไอ้ สกล กับไอ้ ไทย อิหยังเนาะ
ชัยภูมิชัยภูมิ
ชัยภูมิชัยภูมิเด้อ
ชัยภูมิ
เดี๋ยวมันเนี่ย
อืม
นี่ขาดบ่ได้แก้ว
ติดเขาบักแงกไง
แก้วไอ้ ขี้เพี้ย
อืม
ขี้เพี้ยอยู่ในใส่นะครับ ล้วนๆเลยขมขมคัก มี
ที่เด็ดที่เด็ดเพราะว่าพักก็ต้องไป
ผัก มีผักผักไอ้ผักแพรว
ที่เด็ดที่เด็ดอันนี้
เออผักแพรวผักแพรวใส่กับก้อยเออก็
แล้วก็
มีผักไอ้กวางตุ้งนี่ดอกงามๆเลยกรอบๆกรุบๆครับ
กินแล้วครับกินแล้วกินแล้ว
มีมีกระเทียมน้ำมีกระเทียม
ที่เด็ดที่เด็ดว่าว่าเราพักว่าเราไป
อันนี้อันนี้อันนี้ย่างพงนมนะครับเนี่ยย่างพงนมโอ้เห็นบ่น้อวะ
ที่เด็ดที่เด็ด
เห็นบ่
ขาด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 
เห็นได้ เห็นบ่เห็นบ่ครับเนี่ยเห็นบ่
ขาดเฮ้ยปะเนี่ย
ถาดบักไงเลยครับ
อืม
อ่าครับ
ลุยตัวแบบนี้
บ่ว่าหยังไรนะครับเด้อกินอย่างเดียวครับ
ลุย
กินไปเรื่อยๆเด้อ
นี่เลย
พงนมก่อนครับ
ทุกคน
Hmm, let's see.
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับ มันเลย หนึ่งไม่ไหมครับ
บอกว่า
อะไรนะ
ที่เหมือนเราที่กินเขานี่นะ
ว่าไม่นำกินเลยวะ
มาเด้อครับมาเด้อ
บอกกินได้
เดี๋ยวไอ้ขอโทษขอไปด้วยครับเด้อผู้บ่กินดิบ นะครับ
อืม
เริ่มเติมน้ำยาครับ
อืมเอาชีวิตเลย
ขอหน่อยเด้อครับเด้อจะเข้าหนึ่งอย่าว่าเด้อครับเด้อเติมน้ำยาก่อน แอบแอบแอบครับแอบแอบ โอ้ยพี่น้อง มึงพี่น้อง
ลบไป เราค่อยกินเราค่อยกิน
โอ้ยพระอินทร์
ยับออกไป
Hmm, let's see.
เอาเหรอผู้อิ่มละเอาไปละ
อ๋อ
ไม่มาเขียนเนาะ
อืม
อิ่มเลยพี่น้องเลยไปนี่
อืม อืม
เดี๋ยวว่าอิ่ม
เอาอิ่มเดี๋ยวเนาะ
นะครับ ดีขมขม ถ้วยมะเม่ครับใส่จาน
เฮ้ย เนื้อจังครับ
ฝากช่องน้ำเลยนะครับเนอะ ช่องนี้ ถึงแล้วไหม กินไปเรื่อยๆ
คุยไปด้วย หมดแล้วครับพี่น้องมัน เกลี้ยงเลย
ธรรมชาติครับผม ผมนั่งธรรมชาติครับอีหลีลูกพี่
<laughs> เอาเลย
โทษนะครับเด้อผู้บ่กินดิบ
อืม นะ
มาตัว
ลาบหมูลาบมันหัวเขียว
หัวเขียว ต้มกับมดลาบกับมด พอสำนีตัวเฮ้าบัดนี้หมดแล้วครับ หมดแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้สำหรับมื้อนี้พอสำนีกันเนาะเดี๋ยว ฝากติดตามคลิปต่อไปนะเด้อว่าสิเฮ็ดหยังกินกัน
กินหนาได้พี่น้อง
คลิปหน้า อยากให้เฮ็ดหยังกับคอมเมนต์มาเด้อ <laughs> อย่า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 คอมเมนต์ของแพงเลยเด้อครับ <laughs> เอาแบบของบ้านๆเฮานะหากินง่ายๆ เดี๋ยวสิหามาเฮ็ดให้เบิ่งครับ
บ้าวอุบลบ้าวสกล
สกลครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผม
สกล เอา
ชัยภูมิ
เดี๋ยวผมมา เอียงเกาะ ที่เป็นข่าวนะ
พระบิดา
เดี๋ยว พระบิดาอุ้ย โอเคครับพี่น้องตามมื้อนี้พอตื่นกันนะครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อช่องไอ้กินไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ
เอา กินไปเรื่อยนะครับเนาะฝากติดตามนะเด้อ บ๊ายบาย